ครับเพื่อนๆ พามาเดินสวนสาธารณะครับผม สวนธนบุรีรมย์ บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ บรรยากาศสดชื่น ร่มรื่นมากครับเพื่อนๆ มาพักผ่อน ช่วงวันหยุด มีเปมาดอนด้วยคงจะดีครับผม บรรยากาศ ร่มรื่นมากครับ ทางนี้จะเป็นทางเข้าด้านหน้าครับ สวนธนครับผม รถรถนะลูกนะ ครับบรรยากาศ นี่นี่มานี่ก่อนลูกมา นั่งชมบรรยากาศ โอ้โหดู เจ้าตัวเงินตัวทองเห็นแต่หัว ตัวใหญ่มากเลย หรือเปล่าครับ ไก่มองไม่ค่อยเห็นครับผม เห็นแต่หัวตัวใหญ่มาก บรรยากาศดีมากๆครับผม พาชมวิวทิวทัศน์ในสวนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ